แทงเข่าขวาไปครับสวนมาด้วยหมัดครับ เบียดเข้าหาหมัดซ้ายทิ่มครับแทงซ้ายไปสิทธิชัย ชนอย่างเดียวครับแข้งซ้ายของสิทธิชัยสับล่าง ขยับเข้าหาหมัดมาไม่โดนบวกหมัดซ้ายครับ บวกหมัดก็ไม่โดนครับยัสซินเจอเข่าของสิทธิชัยครับเด้งเข่าขวาไป2ทีครับแข้งซ้ายครับหวดไปที่ท่อนแขนนะครับ หมัดซ้ายทิ่มและเข่าเติมไปหมัดซ้ายทิ่มหมัดซ้ายไปครับหมัดซ้ายครับปิดบัญชีเลยครับแทงเข่าขวาแทงเข่าขวาไปครับ แสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องครับจะปะทะยัสซินเบต้านะครับชกกันในศึกเดอะไฟท์ลีกครับที่แทนเจียประเทศโมร็อกโกนะครับแข้งซ้ายของสิทธิชัย โดยมวยรอบนี้ครับเป็นรอบ8คนนะครับต้องชกวันเดียว3ไฟท์3คนติดครับเรามาดูกันในรอบชิงแล้วครับใครจะคว้าชัยครับลงลำตัวไป เบียดเข้าหาสิทธิชัยแข้งซ้ายสูงครับกระแทกยับวันที่ชกกันก็8สิงหาปี58นะครับสับล่างในขณะนั้นสิทธิชัย24ปีครับแทงเข่าขวาไปครับสวนมาด้วยหมัดครับ เบต้านี่25ครับ อายุนี่ไล่เลี่ยกันครับ รูปร่างนี่ก็ปาดหัวตัวเท่าครับเบียดเข้าหาสิทธิชัย ยอดมวยจากบุรีรัมย์นะครับ ขยับเข้าไปแข้งซ้ายครับชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่ง3ยกนะครับบิดไม่ลงครับจังหวะนี้ กรรมการก็แกะแยกก่อนครับ เบียดเข้าหามาซ้ายทิ่มครับแทงซ้ายไปสิทธิชัย เข้าในยังไงครับ เบียดเข้าหายัสซินเบต้านี่ก็ไม่ธรรมดานะครับปะทะกับยอดนักชกคิกบ็อกซิ่งแถวหน้ามามากมายครับหมัดมาครับ ไม่ว่าจะเป็นมารัตกิกอเลียนนะครับโจนาวลิตโก้ครับ หรือแม้แต่โรบินฟารุตมาเลนก็เคยปะทะมานะครับเบียดเข้าหาลงลำตัวและแทงเข่าสิทธิชัย อย่างไงครับวงใน ในขณะนั้นนะครับสิทธิชัยก็อยู่เบอร์2ของโลกครับโดยเบอร์1เป็นโรบินฟารุตมาเลนนะครับแชมป์กอรี่อยู่ในขณะนั้นครับ บิดลงไปครับ3ไฟต์ก่อนหน้าของสิทธิชัยนะครับก็เพิ่งชนะทัวร์นาเมนต์ในกอรี่มาครับในรุ่น70กิโลกรัมนะครับหรือไลท์เวทครับ เป็นมวยรอบทัวร์นาเมนต์ครับแทงเข่าขวาไปครับสิทธิชัย กรรมการก็แกะแยกก่อนครับ ขยับเดินเข้าหาครับเตะขวามัดขวามาสิทธิชัยยังไงครับแข้งซ้ายวางไปครับ ซ้ายทั้งแถบนะครับแทงซ้าย กรรมการก็แกะแยกก่อนครับ ในช่วงนั้นนะครับก็เป็นการเริ่มเดินสายชกคิกบ็อกซิ่งของสิทธิชัยครับเพิ่งคว้าแชมป์ NDC K1 มานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทะยานคว้าแชมป์ไปทั่วครับแชมป์เวทีใหญ่ๆอย่างคุลุนไฟอูหลินฟงกอลีก็คว้ามาแล้วครับแทงเข่าขวาโยกเข่าขวาไปครับสิทธิชัย เสียบขวาไป อย่างไงครับจังหวะนี้แทงซ้ายครับของสิทธิชัย หมัดซ้ายทิ่มตีเข่าคืนมาครับ กรรมการก็แกะแยกก่อนนะครับ ขยับเดินต่อครับชนอย่างเดียวครับแข้งซ้ายของสิทธิชัยสับล่าง ขยับเข้าหาหมัดมาไม่โดนบวกหมัดซ้ายครับ นี่คือโคตรมวยคิกบ็อกซิ่งอีกคนหนึ่งครับแทงเข่าขวาไปครับสิทธิชัยสำหรับสิทธิชัยนะครับกวาดรางวัลเวทีระดับโลกเวทีใหญ่ๆมามากมายนะครับแทงเข่าขวาไปครับ ความสำเร็จของสิทธิชัยนี่ไม่แพ้จอร์จิโอเปโตรเซียหรือบัวขาวเลยนะครับหมัดซ้ายที่หมัดทุกขวาหมัดซ้ายไปครับ ขยับเข้าหาสิทธิชัย แทงเข่าขวาไปครับ ตัวงอเป็นกุ้งเลยนะครับจัสตินเบต้า เบียดเข้าไปครับสิทธิชัยแข้งมาหลุดไปเจอหมัดซ้ายครับ บวกหมัดก็ไม่โดนครับยัสซินเจอเข่าของสิทธิชัยครับเด้งเข่าขวาไป2ทีครับแกด้วยเข่านะครับ ขยับเดินต่อครับ เจ้าเมนะครับลงลำตัวไป แข้งมาก็ไม่โดนครับสิทธิชัยก็บุกอย่างเดียวนะครับ ไหวกำลังแรงครับในขณะนั้น ร่างกายนี่กำลังดีนะครับสิทธิชัย กรรมการก็แกะแยกก่อนครับเบียดเข้าหาถีบยันไปครับดูครับถีบกระเด็นนะครับล้มทั้งยืนครับแข้งหลุดไปครับจังหวะนี้ สิทธิชัยกระแทกยับสับล่าง หมัด 1-2 สิทธิชัยก็หมดยกแรกครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อยกที่2ครับมวยคู่นี้นะครับจบลงในยกที่2ครับต้องมาดูครับว่าใครจะคว้าแชมป์ไปนะครับ ขยับเข้าไปครับสิทธิชัยลงลำตัว ไฟก่อนหน้าของสิทธิชัยครับในมวยรอบทัวร์นาเมนต์นี้นะครับในวันนั้นครับก็เพิ่งชนะน็อกวาลิดฮามิดครับนักชกโมร็อกโกเจ้าถิ่นมานะครับแข้งซ้ายของสิทธิชัย แล้วก็ชนะอีมัดเคนยามานะครับในวันเดียวกันครับสลับเข่าแทงครับของสิทธิชัย กรรมการก็แกะแยกก่อนครับ ขยับเดินต่อครับ ยังไงครับขึ้นคอแทงเข่าไปครับ ก็กติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับแต่ละเวทีก็ไม่เหมือนกันครับ เบียดเข้าไปครับหมัดซ้ายทิ่ม เด้งตีเข่าขวา โดนเข่าและทำท่าไม่ดีนะครับยัสซิน ขยับเบียดเข้าไปครับแข้งหลุดไปจังหวะนี้หมัดซ้ายครับของสิทธิชัย ใช้เข่ามาแก้ได้ดีนะครับสิทธิชัยในไฟนี้ครับ ขยับเดินต่อครับ ถีบยันเกี่ยวยังไงครับ ขยับเบียดเข้าไปแข้งซ้ายครับหวดไปที่ท่อนแขนนะครับ หมัดซ้ายทิ่มและเข่าเติมไป เด้งเข่าไปครับสิทธิชัย ดูครับเจอเข่านี้ไปไม่เป็นเลยนะครับสำหรับยัสซินเบต้าครับ ตัวอ่อนเลยนะครับตามเข่าแบบหมัดซ้ายที่หมัดซ้ายไปครับ หมัดซ้ายครับปิดบัญชีเลยครับแทงเข่าขวาแทงเข่าขวาไปครับ บิดมาแล้วเสียบครับดูครับ พาไปไหนไปด้วยเลยนะครับ เห็นเข่ามันเห็นระเบิดลงลำตัวแล้วหมัดซ้ายบนครับเรียบร้อยครับ หลับทันทีทันใดเลยนะครับหลับกลางอากาศครับเจอหมัดของสิทธิชัยครับหมัดล่างสลับบนนะครับดูจังหวะภาพช้าหมัดซ้ายครับฮุกซ้ายเต็มๆนะครับดูครับ ระบบประสาทนี่ตัดทันทีทันใดครับหลับตั้งแต่อยู่กลางอากาศแล้วนะครับ เจอหมัดซ้ายหมัดนี้ครับ ก็สดแรงจริงๆครับในขณะนั้นครับสิทธิชัยคว้าแชมป์ไปนะครับ มาดูจังหวะภาพช้าอีกทีนึงครับดูครับเด้งเข่าเสียบเข่าให้ตัวอ่อนก่อนนะครับ และหลังจากนั้นครับล้วงลำตัวครับและขึ้นบนครับเล่นล่างให้จุกครับแล้วก็หมัดขึ้นบนเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ